อันนี้มันกินได้สดๆได้อยู่
เออที่นี่เสียบ
ไอ้นั่นเก่า
ข้างเลย
สดก็เสื่อม
อันนี้เพิ่งออกไปหา
จะออกได้ไหม
หอยนางรมสดๆเลยนะครับ
เอาวิโอ
อันนี้สาธิตการแกะอยู่
นี่หนูเห็นแล้วใส่
โอ้
โอ
ว้า
โ
้
ว
อ้
ยโห
ตัวเล็กไหมได้กี่ตัว
ตัวเดียวครับ
อ๋อถัดมันไม่ใช่เหรอ
ตัวเดียวเหรอ
อืม
นั่นเนื้อมันนิดเดียวแต่เปลือกมันใหญ่
อ๋อ
แต่อย่างน้อยก็สด
ไอ้ที่
สดสดสะอาดแน่นอนมีเกาะด้วย
ไอ้ที่ทำนะเนี่ยไข่มุกอะ
น่าน่าใช่ครับพี่
ถ้าอยากสดวันนี้ก็ต้องแบบไปแกะแล้วเอาน้ำจิ้มไปลงในน้ำเลยกินในน้ำอะ
อ๋อได้เลยเหรอคะนี่
เอาพี่ ครับผม
อ๋อ
โอเค ใครจะลองก่อนคนแรกอ่ะ
โอเค
ไอ้นักประดาน้ำก่อนแล้วกันนะ
อ่าอ่าลองดิลองลองอันนี้
อ่ะแต่นี่เขาเป็นเชฟอ่ะแล้วเชฟ
อันนี้เครื่องเคียงของเรา
เอาเปิดเปิดกันเลยค่ะ
เดี๋ยว
เอาลองลองลอง
บ้าเหรอฉันกินนะถ้างั้นฉันกินนะ
มาลองมาลองอ่ะนกลองนกลองอ่ะ
อ่ะ
ฉันลองนะคะ
ต้องเอามะนาวใส่เลยปะ
เอาใครจะลองก่อน
มะนาววาซาบิแล้วแต่
บีบ
อ่ะมะนาวมะนาว
มะนาวไปก่อน
มะนาวบีบ
แซ่บอีหลีเว้ย
โอ้โหนี่
โอ้ย
ดำไป
อ่า
งมเองเลยนะครับ
โอ้ยแล้วต้องเอามะนาวออกไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ใส่
นี่
เมื่อกี้
เลย
อะไรเอ่ย
เขาบอกว่าให้เอามะนาวออกไม่ใช่เหรอ
ไม่อะไม่เอาอะค่ะ
อ๋อ
ซีฟู้ดเคยป่ะ เคยป่ะ กินสดอ่ะ
อือหือ
เคยครับแต่รู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เพราะเพราะ
ไม่รู้ว่ากินแล้วหยืยๆอ่ะ
เยอะๆมันเราต้อง
อืม
เอานะ
ช้อนช้อนอ่ะ
แตะที่ปลายลิ้น
เอา
อ่ะ
แตะที่ปลายลิ้น
เอาใหม่
ประสาท
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
รับรส
เอานะ เอานะ
อ่าอ่าอ่าเป็นไงเป็นไง
นิ้งตัวใหญ่มากเลยนิ้ง
เป็นไงเป็นไง
โอ้ย
มันหลุดง่ายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้โหย
อ่านะ
โอเคอืม
เป็นไงสดอร่อยไหม
อ่ะเร็วรีบๆบอกรสชาติเป็นไง จะได้ไปดูตัวใหญ่
อร่อยเนาะอร่อยโอ้โหสดมาก
คนละพันกันที่เรา ขายของเรานะ.